สวัสดีจ้า พาทัวร์พาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้ทำ อะไร
Hvad for noget?
วันนี้ถึงคิวของ พะแนงหมู พะแนงหมูพริกแกงพะแนง กับ
Hmm.
กะทิ
Forstår ikke.
หมู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปเอา ใบมะกรูดแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว เราเริ่มกันเลย อุ๊ยเอา กะทิ ให้มันแตกมันเราผัดกะทิให้มันแตกมันแล้วค่อยใส่ พริกแกง
Hvad? Det kan da ikke passe.
อันนี้คลิปนี้ คลิปเดียวกันกับเอ้ากระจายถึงนี่ เลยเหรอ
Må jeg hellere tage af så.
มันนะสิ กระจายถึงผมคลิปนี้คลิปเดียวกันกับคลิป ไอ้ไลฟ์สดที่ มอบให้มอบดอกไม้ให้ทุกคนนะ เพราะว่าใส่เสื้อเดียวกัน
Væk! Væk!
วันนี้ถ้าใครได้ดู ไลฟ์สดก็จะได้รับดอกไม้ของพาทัวร์นะคะ หรือว่าใครดูย้อนหลังหรือว่าใครดูคลิปนี้ก็ สามารถกลับไปดู
Hvorfor ikke fjollet,
ย้อนหลังได้ที่คลิป พาทัวร์ให้ดอกไม้ทุกคน ขอบคุณ
Hvad hedder?
ที่เป็นเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวจะซื้อ ดอกไม้มาอีก
Det er far slået det fra nu.
อันนี้ครั้งหน้าจะซื้อดอกไม้แบบขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน ที่ทำให้คนเหงาเหงาต่างแดนได้มีความสุขได้มีรอยยิ้ม
Hjælp det?
อยู่นี่ก็มีรอยยิ้มแหละแต่ว่า มันถ้ามีเพื่อนคุยมีอะไรคุยมันก็จะมีความสุขมากขึ้นน่ะ แล้วก็อยู่แต่ในบ้านอยู่กันสามคนสภาพ มันก็เหมือนเดิมเนาะ ความเป็นอยู่มันก็เหมือนเดิม
Det er, når man har gået i skole i lang tid, så får man et diplom og en hat.
เดี๋ยวแป๊บ นึงนะ แล้ว นะวันนี้ไงเลย
Ja, ja.
วิดีโอ
<laughs>
ไปปิดประตูแป๊บนึงเพราะว่าทางนู้นเขาคุยโทรศัพท์เสียงดัง ไฟ ขั้นตอนแรกเด้อขั้นตอนแรกอัน ต้องไฟแบบ แรงนิดหนึ่งแล้วค่อยอ่อนลงให้มันแตกมันเนาะ เดี๋ยวลองเปิดไฟดิ สว่างไหมมันก็สว่างยังไงไม่รู้ปิดไฟนี่แหละ
Er du ikke?
จะได้ แสงจากธรรมชาติ วันนี้ เอาแบบพ
Nede i skolen,
ริกแกงสำเร็จนะ
der har du Trykker på din skærm den ene
สำเร็จอะไร
så har du
สำเร็จมาจากกล่อง
slå på mikrofonen og slå kamera
มาจากถุง
på siden af
ของอร่อยดี
på den anden side af.
ต่างอยู่ต่างแดนก็อย่างนี้แหละต้องแบบมันไม่มีเครื่องพอที่จะ ทำเองเนาะพริกแกงก็ต้องสำเร็จอย่างนี้แหละสะดวกสบาย คนอยู่ต่างแดน ถ้า
Nok
พูดถึงคิดถึง เมืองไทยแล้วกินอาหารไทย
bare nok
ก็กินอาหารไทยทุกวันตั้งแต่มา เกือบทุกวัน4 ปี 5 ปีเนี้ยเกือบทุกวันก็แสดงว่าคิดถึงทุกวัน คิดถึงทุกคน คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคน ไฟแรงๆก่อน เดี๋ยวรอให้มันแตกมันเดี๋ยวค่อยใหม่ทีนึงเนาะ
Hvad er der?
พอแล้ว <laughs> มันต้องก้มไปเปิดไง เราใส่พริกแกงเลย
Det er noget baggrund. Hvad er det, vi snakker om?
พอแล้วเพราะว่าหมูไม่เยอะ
Hvad er der i baggrunden?
ก็กำหนดเองนะไม่มีสูตรอะไรหรอกไม่มีสูตรอะไรแต่เราทำแบบ ครอบครัวแบบง่ายๆสไตล์ดูน่า ลดไฟหน่อย มัน กะทิแตกมันแล้วแล้วก็ผัดเลย ก็ลืมไปใส่กระเทียมนิดนึง ให้มัน หอม กระเทียม
Babbel.
ไม่ต้องใส่มากหัวเดียว หัวเดียว วันนี้ไม่ใส่เอี้ยมนะ ทำกับข้าวเสร็จก็กินข้าวเสร็จก็ อาบน้ำนอนพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้จะวันศุกร์ ใช่ไหม
Tror du
พรุ่งนี้
og lavede mad?
เออใช่ใช่พรุ่งนี้วันพฤหัส เออพรุ่งนี้วันศุกร์วันนี้วันพฤหัส ไปทำงานอยู่ยังลืมอีก
Hvad? Er du sikker? Klokken er
พริกน้อยไปหรือเปล่า
ikke med
พริกน้อยไป ด้วยความที่ไม่เป็นสูตร มันก็อย่างนี้แหละ ประมาณว่ากะเอา กะแล้วเชียว
Så.
กะว่าจะต้องอร่อย มันก็ต้องอร่อย
Det var ikke lang tid før de skal
จะเห็นว่า พาทัวร์จะทำอาหารเกี่ยวกับพริกแกงเนาะ เกี่ยวกับเผ็ดๆเพราะว่า ชอบ การพริกแกง แกงเขียวหวานอะไรที่เป็นพริกแกงอย่างเงี้ย แกงส้ม
Det kan jeg forstå.
แกงส้มมันก็พริกแกงใช่ไหมพริกแกงส้ม ตอนนั้นได้ของฝากพริกแกงส้มจากใต้มาเผ็ดอร่อยมากเผ็ดๆแล้วก็พริกแกงพะแนงเงี้ยเผ็ดมากมาจากใต้ พอมัน หอมแล้วเนาะ พอได้ที่แล้วนะ เราต้องให้มันโดนความร้อนให้มันแบบว่า แตกมันกลิ่นหอม ย้ายถึงกับไหม้นะ เราก็ใส่หมู ใส่หมูไปเลย ไม่อยากเปิดเครื่องดูดควัน เดี๋ยวมันจะเสียงดัง ทำง่ายๆไวๆค่ะโอ้7 นาทีแล้วเหรอเนี่ย กินก็ เดี๋ยว มาดูหมูนะผัด นี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวมัน1.7 นาทีแล้วเดี๋ยวรอตอนหมูสุก มา ช่วงที่ผัด เพราะอะไร ช่วงที่ผัดเราก็เติมกะทิช่วงที่รอให้หมูมันสุก เราก็เติมกะทิไป สักหน่อย เติมกะทิไปเนี่ยประมาณ หนึ่งตอนที่เราจะ ก่อนที่เราจะ ผัด พริกแกงนะครั้งที่สองตอนหมู ผัดหมูจะสุก ครั้งที่สามก็ รอหมูสุกก่อนครั้งที่สี่ก็คราวนี้ตุ๋นมันเลยใส่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ ใส่ ใบมะกรูดหั่นเป็นฝอยๆเล็กๆมันจะหอม ฉีกมันก่อนนะฉีกแกนกลางมันจะได้หอมด้วย โรย พอกะทิได้ที่แล้วดูมันแตกมันแตกอะไรแล้วดูมัน ออกน่ากินออกฟูๆน่ากินแล้วก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้กะทิขั้นตอนที่สองนะ ถ้าเราใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันกำลัง เขาเรียกอะไรนะกำลังที่ว่า เนื้อ กับ เนื้อกำลังจะสุกมันกำลังจะดูดเอาน้ำกะทิกับพริกแกงอันนี้ กะทิที่สองนะ ให้มันเดือดสักพักนึงให้มันเดือดสักพักนึง คนอื่นอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะคนอื่นอาจจะได้ทำแบบ ใส่กะทิไปเลยอย่างเงี้ย ช่วงนี้ กะทิแบบนี้มันมีน้ำเนี่ยมันมีน้ำ อันนี้ไม่อะไรนะไม่ได้ว่า ต้องทำแบบพาทัวร์นะอาจจะทำแบบที่ตัวเองแบบ ถนัดก็ได้ที่ตัวเองอยากทำอยากอะไรก็ได้นะไม่ต้องแบบเหมือนพาทัวร์ทุกอย่างนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เดี๋ยวกะทิครั้งที่สาม กะทิครั้งที่สาม กะทิครั้งที่สามก็เหมือนถ้าเราไม่อยากได้กะทิเยอะเราเติมน้ำนะ รอให้มันนี่เลยเราเติมน้ำอย่างเดียวก็ได้ ถ้าคนไม่อยากใส่กะทิเยอะเติมน้ำช่วงตอนระดับสาม แล้วเราก็หั่น ใบมะกรูดรอเลยหั่นเล็กๆฝอยๆเล็กๆ ถ้าใครมีพริกแดงใส่ก็หั่นพริกแดงฝอยๆเล็กๆนะ พริกแดงพริกหวกหยวกแดงแต่นี่ไม่มีปลาทัวไม่มี อันนี้เหมือนเราเอาแต่น้ำที่ว่ากะทิแบบนี้มันตกตะกอนมันก็จะได้แบบน้ำ ที่จริงขั้นตอนก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ เราก็ทำง่ายๆแหละก็ผัด พะแนงผัดพริกแกงพะแนงไปเลยก็ใส่หมูก็ ใส่กะทิอีกทีก็จบแล้วแหละ แต่นี่เราก็แบบว่าไม่ถ้าคนไม่อยากกะทิเยอะนะอยากจะ ใส่น้ำด้วย อันนี้ครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าหมูสุกมันกำลังจะเดือดเราก็ใส่เลย บ้านเราก็คงจะแบบว่าไอ้หัวกะทิท้ายกะทิเนาะ หัวกะทิเอาไว้ผัดให้มันแตกมัน แต่นี่กะทิมันรวมกันไม่มี เราก็ต้องเอาที่มันตกตะกอน แยกน้ำแยกเนื้อจากกัน อันนี้กะทิอันดับ A ครั้งที่3นี่เป็นก้อนอย่างนี้ รอมันเดือดเห็นไหมมันออก มันจะออกแดงๆแล้วก็เนื้อของ พะแนงอ่ะ ก็จะนุ่มแล้วก็ น้ำมันก็จะ เข้มข้น เครื่องปรุงส่วนใหญ่แล้ว พาทัวร์ไม่ค่อยจะใส่อะไรนะเพราะพริกแกงมันจะเค็ม ก็อาจจะใส่น้ำตาลเพื่อ ออกให้มันออกหวานๆนิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึงนะ1ช้อนช้อนชาก็ได้แค่นั้น ไม่ใช่ว่าติดหวานนะไม่ใช่ว่าติดหวานนะเพียงแต่ว่า พะแนงมันต้องออกหวานๆนิดนึง นี่กะทิขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ ปล่อยเลยให้น้ำท่วมกะทิท่วมเนื้อ แบบสุดท้ายให้น้ำท่วมเนื้อ นี่ ให้มันเดือดผุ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 ดไป ที่จริงตอนที่จะใส่น่าจะปิดเนาะแล้วก็พอให้เห็นก็ ค่อยถ่ายอีกทีอย่างเงี้ย มันก็เดือดพุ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 ด เราก็ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลานี่น้ำปลาอย่างดีขวดก็ แพงดีใส่นิดนึง คิดว่า มันให้มันกลมกล่อมมากกว่าไม่ถึงกับให้เผ็ด เอ้ยไม่ถึงกับให้เค็ม คราวนี้จะชิมสักหน่อย ทุกครั้งที่ทำก็ไม่ค่อยชิมเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ ใส่ใบมะกรูดแล้วเนาะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ แล้วชิมเมื่อกี้ก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรอีกเลย ความเค็มนิดๆความหวานนิดๆเข้ากันความมัน จากคนที่ชอบแบบกะทินะชอบพะแนงก็แบบนี้เลย นี่ แล้วมันก็จะแตกมันแบบสวยงาม นี่จ้ะ เสร็จแล้วพะแนงของเรา เสร็จแล้วพะแนงของเรา ปิดไฟเลยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พาทัวร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้พาทัวร์แล้วก็มันไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปของพาทัวร์ต่อไปนะคะ แจ้งเตือนปุ๊บก็เข้ามาให้กำลังใจพาทัวร์ได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ